วัสดีครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำการดูแลของกระบะไลเนอร์นะครับ หลายๆท่านเนี่ยใช้กระบะไลเนอร์ไปแล้วก็มันจะอาจจะดูโทรมดูซีดนะครับ ยิ่งเป็นชิ้นส่วนที่โดนโดนแดดโดนฝนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยคันนี้เดี๋ยวเราจะมาฟื้นฟูตัวชิ้นนี้นะกันนะครับ กระบะไลเนอร์ง่ายมากนะครับ เราจะใช้ตัว ที่ชื่อว่า ทรี ดี Magic Blue Dressing นะครับ ตัวนี้เป็นน้ำยาที่สามารถ ใช้กับยางก็ได้หรือวัสดุที่เป็นพลาสติกจะทำให้ฟื้นฟูกลับมาได้ดำสวย แล้วก็ติดทนนานนะครับ ช่วยปกป้องพลาสติกได้ด้วย เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาทำเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ให้เห็นความแตกต่างเลยระหว่างที่เราทาเคลือบกับไม่เคลือบนะครับ นะฮะ เราอ่ะอันนี้นะฮะเราใช้ตัว ทรี ดี Magic Blue Dressing ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ใช้เราประทับใจเลยนะเดี๋ยวเราก็สเปรย์น้ำยาลงไปนะครับ แบบนี้ นะครับ แล้วก็ใช้ตัวฟองน้ำทาได้เลย จะเห็นได้เลยว่า เขาจะช่วยฟื้นฟูตัว ชิ้นส่วนที่เป็นยางเป็นพลาสติกนะครับ ให้กลับมาดำแบบสวยเหมือนใหม่เลยนะครับโห สวยขึ้นมาเลยนะครับ ดำสวยมากๆเลย แล้วก็ตัวน้ำยาครับไม่มีกลิ่นฉุนด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำยาที่นำเข้าจากอเมริกาเลย เพราะฉะนั้นเรื่องของความปลอดภัยต่อผู้ใช้งานเนี่ยก็สบายใจได้นะครับ น้ำยาบางตัวเนี่ยมันจะมีกลิ่นแรงมาก เราก็ไม่อยากจะใช้งานเนาะ แต่ถ้าเป็นตัวนี้โอ้โห ไม่มีกลิ่นเลยนะฮะ อันนี้บอกได้เลยว่าไม่มีกลิ่นเลย แล้วก็ใช้งานง่าย แล้วก็ฟื้นฟูได้กลับมาดำสวยฉ่ำแบบนี้เลยนะครับ นี่เรียบร้อย นะเดี๋ยวเดี๋ยวลอกเทปให้ดู นี่นะฮะ สุดยอดมากเลยนะครับ ตัวนี้เลย ทรี ดี Magic Blue Dressing นะครับ อันนี้เป็นน้ำยาที่นำเข้าจากอเมริกา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ผ่าน วี โอ ซี แล้วก็ พอป หกสิบห้า พอป หกสิบห้า ตัวนี้สำคัญนะครับ คือถ้าเราใช้เองเนี่ยยิ่งควรจะเลือกผลิตภัณฑ์ที่ ปลอดภัยด้วยนะครับ อันนี้ชอบตรงที่ไม่มีกลิ่นเลย ถ้าลูกค้าเคยใช้น้ำยาพวกประเภทที่ฟื้นฟูพลาสติกหรือยางครับ กลิ่นมันจะฉุนมาก แล้วก็ มันจะเหนียวเหนอะหนะมือนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ย ไม่เหนียวเหนอะหนะมือเลย แล้วก็ให้เห็นความแตกต่างสวยได้แบบนี้เลยนะครับ ตัวมีหลายคนเวลารีวิวชอบถามถึงตัวมือจับตัวนี้นะฮะ เป็นของชายเมดครับ ตัวฟองน้ำมันถอดเปลี่ยนได้ด้วยนะ อ่า ก็บางทีเราไปขัดคราบน้ำ ถ้าเคยเห็นคลิปก่อนๆก็จะใช้เป็นฟองน้ำที่เป็นสีส้มมันจะหยาบหน่อยไว้ขัดพวกคราบน้ำขัดรอยขนแมวบางๆได้ แต่ว่าถ้าเอาไว้เคลือบก็ใช้ฟองน้ำสีดำนะครับ เป็นของชายเมดก็สะดวกสบาย ใช้คู่กันนะครับ แล้วก็มี ตัวใหม่มาแนะนำด้วย เป็นแปรง ขนหมูป่านะครับจาก ทรี ดี นะฮะตัวนี้เป็นแปรงนำเข้าก็ เวลาที่เราใช้เคลือบตามซอกมุมอะครับ ถ้าอย่างเงี้ยฮะถ้าสมมุติว่ามันเข้าถึงยากก็ใช้แปรงช่วยได้นะครับทาได้เลย นะครับแบบนี้ นะครับมันก็จะ เข้าไปแทนมือจับเนาะ นี่ฮะดำสวยขึ้นมาเลย ให้ดูเทียบครึ่งครึ่งก่อนแตกต่างนะฮะ นี่นะครับตอนนี้ก็เป็นผลงานที่เคลือบเปรียบเทียบให้เห็นสำหรับท่านที่อยากจะดูแล liner กระบะนะครับแนะนำตัว ทรี ดี Magic Blue Dressing ตัวนี้เลยนะครับใช้ได้กับทั้งวัสดุที่เป็นยางเป็นพลาสติกนะครับข้อดีคือนำเข้าจากอเมริกา ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลิ่นไม่มีกลิ่นด้วยนะครับไม่ฉุนปกติน้ำยาประเภทนี้จะกลิ่นฉุนนะอันนี้กลิ่นดีมากนะครับคือไม่มีกลิ่นเลยแล้วก็เคลือบมาให้ผลงานที่สวยแบบนี้เลยนอกจากจะฟื้นฟูให้สวยแล้วช่วยปกป้องด้วยนะครับตัวนี้เป็น water resistant ก็คือกันน้ำด้วย long lasting นะครับแค่ฉีดแล้วเช็ดได้ผลงานแบบนี้เลยสำหรับในคลิปหน้าๆก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆนวัตกรรมใหม่ๆที่ใช้งานง่ายเห็นผลชัดเจนแบบนี้เลยยังไงก็ฝากติดตามช่อง Osaka เก้าเก้า กันด้วยนะครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจเข้ามาทดลองสินค้า ก็สามารถเข้ามาทดลองที่ร้าน Osaka เก้าเก้า ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์เข้ามาปรึกษาได้ที่ LINE ID แอท ไซน์ โอซาก้า เก้าเก้า ได้เลยค่ะ